นี่เขาเรียกป่าเต็ง เสียงดังมากเลยนะ สวัสดีครับผมสวัสดีครับวันนี้ก็อยู่ผมเต้คนป่านะทุกคนวันนี้ก็ พาทุกคนนะครับผมเข้าป่าแล้วก็มานอนป่าอีกแล้วนะครับผมนะ แล้วก็จะมาหา ของป่านะครับประกอบอาหารอีกแล้วนะครับผมไม่รู้ว่ามีอะไรบ้างนะในป่าแถบนี้นะครับผม ซึ่งป่าแถบนี้เนี่ยทุกคนดูต้นไม้เยอะมาก ดูข้างหลังผมดิ เหมือนมีคนมาปลูกไว้เลยนะแต่ไม่ใช่นะครับมันขึ้นโดยธรรมชาตินะครับผมนะ ซึ่งเป็นต้นไม้ป่านะทุกคนนะ นี่เลย โอ้ยตอนนี้ผมเจอลูกอะไรไม่รู้ทุกคน นี่ ทุกคน นี่นะครับผม ไม่รู้ว่ากินได้หรือเปล่านะ นี่เลย ก็ไม่มีร่องรอยสัตว์นะเจออยู่ลูกเดียว โอเคครับเดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยผมก็จะหาทำเลนะครับผม ตั้งแคมป์กันคืนนี้ในป่านะ ตอนนี้ยุงเยอะมากอยากก่อไฟแล้วยุงช่วงนี้หน้าฝนนะครับผมนะก็ในป่าเนี่ยจะมียุงเยอะ มากนะครับพอสมควรทุกคนนะ โอเคครับทุกคนเดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยก็จะเดินหาทำเลที่พักดีกว่า นะครับผมตอนนี้เนี่ยผมเดินมาเจอกับเห็ดนะทุกคนนะ ซึ่งเป็นเห็ดคล้ายๆที่น้องวัดเคยไปเก็บนะกินนะทุกคนนะ แต่ผมก็ไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่านะครับผม เพราะว่าเห็ดที่ผมไม่เคยเห็นหรือว่าไม่เคยเจอหรือว่าไม่เคยกินเนี่ยผมก็ไม่กล้าเก็บไปกิน แล้วก็แต่ผมจะเอาให้พี่ๆเพื่อนๆทุกคนได้ดูนะครับว่าเป็นเห็ดชนิดไหนนะครับผมถ้าใครรู้ก็ช่วยบอกผมด้วยนะครับผมนะครับผมนี่คือเห็ดที่ผมเจอนะทุกคน ที่พี่เพื่อนๆบอกได้นะเห็ดป่าเต็งนะทุกคนนี่เขาเรียกป่าเต็ง นี่ทุกคนนี่ มันคือเห็ดอะไรใครรู้ช่วยบอกด้วยนะกินทานได้หรือเปล่า ผมไม่กล้าทานนะแต่มันเหมือนเห็ดที่เขาเก็บขายกันนะครับผมเขาเรียกเห็ดขาววะ อะไรประมาณนี้ทุกคนนี่ นี่ครับ โอเค กินเหมือนเห็ดคนเลยนะ คนแล้วก็มีกล้วยไม้นะกิ่งไม้หัก กิ่งไม้แห้งทุกคนนี่ โอเคครับเดี๋ยว เดินขึ้นไปฝั่งนู้นทุกคนหาทำเลที่พักหน่อย นะครับผมผมเจอเห็ดสีขาวๆแบบเมื่อกี้อีกแล้วนะทุกคน นี่เลย นี่ โหไม่รู้ทันได้หรือเปล่านะ ถ้ามีคนที่มากับผมนะรู้นี่ก็ดีมากเลยนะ มันคือป่าเต็งไงผมไม่รู้ว่าเห็ดพวกนี้มันทานได้หรือเปล่านะครับ ซึ่งเป็นป่าที่ผมไม่ค่อยถนัด นะต้องถามพวกน้องวัดนะ นี่แล้วก็มีเห็ดหลินจือด้วยนะ แผ่นใหญ่มากเลย โอ้ โห รู้สึกว่าเจอพืชหลายอย่างแล้วนะ คล้ายๆเหมือนที่คนกินได้กัน คนเขากินแต่ผมไม่เคยกินไง ว่าป่าเต็งด้วยนะทุกคน นะ เป็นป่าที่แบบ อุดมสมบูรณ์มาก ต้นไม้ต้นหลาเยอะจริงๆโอ้โห นี่ เหมือนผมจะเจออีกแล้วอ่ะดอกหนึ่งขาวๆฝั่งนู้นนะทุกคน โอเค หาทำเลที่พักเลยดีกว่าทุกคน นะครับผมตอนนี้ผมก็ได้ทำเลที่พักแล้วนะเพราะมีต้นไม้ใหญ่ล้มอยู่ตรงนี้ ผมว่าผมน่าจะพักตรงนี้แหละเพราะว่า ผมไม่ไหวแล้วทุกคน ยุงเยอะมากแล้วก็ฟ้าร้องด้วยหลายรอบแล้ว เดี๋ยวฝนตกนะครับผม ผมก็จะก่อไฟตรงนี้ ผมควรจะทำทำเลที่พักข้างล่าง ตรงนู้นนะทุกคน นะหรือว่าข้างบนดีวะ คืออยากจะพักใกล้ๆกองไฟแต่ตรงนี้ไม่มีต้นไม้อะครับ โอเค ก็เราลองดูอีกทีหนึ่งก่อนทุกคนอาจจะเปลี่ยนใจ แล้วก็มีดอกไม้สีชมพูเนี่ยเยอะมากเลยนะดูดอกอะไรทุกคนกินได้หรือเปล่าไม่รู้นะครับ เนี่ยตกเต็มเลยพื้นเลย โอเคครับ หาที่พักก่อน นะครับผมตอนนี้เนี่ยผมก็ได้เตรียมที่พักเสร็จแล้วนะครับผมเพราะว่าเมื่อกี้เนี่ย ยุงเยอะมากผมก็เลย ไม่ได้เก็บภาพบรรยากาศเท่าไหร่เพราะว่า ผมก็ผมจะก่อไฟติดนานมากเลยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือตอนนี้ผมกำลังก่อไฟไล่ยุงนะทุกคนก็สุ่มด้วยใบไม้สดนะนี่ครับเดี๋ยวจะให้ดูนะเป็นยังไงนี่นะครับผมลักษณะการก่อไฟนะครับไล่ยุงก็สุ่มด้วยใบไม้สดมันจะมีควันนะทุกคนนะ ซึ่งเห็นไหมไฟแดงๆข้างล่างไฟติดดีมากเลยนะ เพราะมันติดมันติดดีมากเลย ตอนนี้ยุงเนี่ยน้อยลงปกเมื่อกี้เนี่ยทุกคนอาจจะเห็นที่ตอนที่ผมกำลัง เดินหรือว่าถ่ายเนี่ยจะมีเสียงยุงเงี้ยวเงี้ยวแต่ตอนนี้ ไม่มีแล้วเงียบเลยนะครับผม ไล่ไปละ เหนื่อยมากเดี๋ยวหลังจากนี้จะพักผ่อนก่อน เหนื่อยสุดๆเลยตั้งแต่ถ่ายคลิปมา ครั้งนี้เหนื่อยมากเลยขอพักผ่อนก่อนนะครับ นะครับผมตอนนี้เนี่ย ผมก็นั่งพักเสร็จแล้วนะทุกคน ก็เดี๋ยวหลังจากนี้ผมก็จะหุงข้าวนะทุกคนเพราะว่ากลัวฝนมันตกนะทุกคน เพียงเหมือนมีฝนโปรยลงมานิดๆแล้วนะครับผม ก็ของป่าเนี่ยไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะพืชผักเนี่ย ก็ขอให้เข้าสุกไว้ก่อนนะครับผมเพราะว่าผมก็นำ เอ่อ ปลากระป๋องมานะก็ถ้ายังข้าวยังสุกก็มีปลากระป๋องกินได้นะครับผมแล้วก็บะหมี่นะ โอเคครับเดี๋ยวจากนี้จะรีบหุงข้าวก่อนนะครับก่อนที่ฝนจะตกหนักเดี๋ยวไฟจะก่อไม่ติดนะครับผม นะครับผมตอนนี้ผมก็ตั้งข้าวเสร็จแล้วทุกคนก็เดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยผมก็จะเดินไปหาพืชผักแถวนี้นะทุกคนว่ามีอะไรบ้างนะ ก็มาดูกันนะครับว่าจะได้อะไรหรือเปล่านะ ก็ตั้งข้าวทิ้งไว้เลยนะทุกคนถ้าน้ำมันแห้งเรากลับมาก็น่าจะสุกพอดี แล้วก็เดินไม่ไกลมากเดินบริเวณแถวนี้ไม่ไกลมากเพราะว่ามันมีเห็นเห็นหน่อไม้ข้างล่างแล้วก็มี ดอกกระเจียวมั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวหลังจากนี้เดินหาของป่าก่อนนะ แล้วก็ผมตอนนี้ผมก็มาเจอต้นกระเจียวนะทุกคน แต่ดอกเขานี่เสียแล้ว นะ ก็หาดู นี่ต้นหนึ่งนะครับผม นี่เลย ตรงนี้ก็มีดอกกระเจียวอยู่นะ ดอกกระเจียวนี้โอ้โห น่าจะเสียแล้วนะครับ โอเค ผมจะอัปเดตให้ดูอีกทีอันไหนที่กินได้นะทุกคนนะ นะครับผมดอกกระเจียวบริเวณแถวที่พักเราเนี่ย ก็ส่วนมากจะมีแต่แก่แล้วก็เสียแล้วนะครับผมนะ ซึ่งหมดอายุแล้วนะครับก็ไม่มี ก็หลังจากนี้เนี่ย จะเดินไปดูหน่อไม้หน่อยทุกคนว่ามีหรือเปล่านะ โอเค นะครับผมตอนนี้เนี่ยผมก็มาเจอกับ รังผึ้งอะไรก็ไม่รู้นะแต่เขาเรียกว่าผึ้งนะน้ำผึ้งมันแพงมาก นี่เลย คน เสียงดังมากเลยนะ ยาวมากเลยทุกคนรังยืดออกมาอย่างนี้ ผมยังไม่เคยเจอนะยาวขนาดนี้ ผึ้งชนิดนี้เขาบอกว่าน้ำผึ้งมันแพงมากเขาเรียกผึ้งวีใช่ไหม ถ้าจำไม่ผิด ครับผม ฟังเสียงครับ ผึ้งชนิดนี้ไม่ไม่รู้ว่าต่อยคนหรือเปล่านะ ผมก็ไม่รู้มีเหล็กไหนเปล่า แต่ยาวมากเลย เพิ่งเคยเห็นนะยาวมากๆโอเคครับนี่มาถึง ใต้ต้นหน่อไม้แล้ว ไม่รู้ว่ามีหน่อไม้เปล่าไม่รู้ หน่อไม้ก็เริ่มหมดแล้วนะครับชาวบ้านมาหาเก็บขายนะ โอ้หน่อไม้มีแต่รอยหักครับผมไม่มีเหลือเลย เฮ้ย นี่ดู ตรงนี้ดิ โอ้หน่อไม้ไม่มีให้เก็บสักลูกเลยอ่ะ รอยคนเข้ามาหักหมดเลยนะครับผมนะ โอ้หักไปหมดเลยนะ ไม่กะว่าไม่เก็บไว้ ให้มันขยายพันธุ์เลยเหรอ โอ้เหลือลูกเล็กลูกนี้ลูกเดียว ไม่รู้จะเอาไปทำอะไรทุกคน สงสัยวันนี้ผมคงต้องกินข้าวกับอาหารแห้งนะนะ ทุกคน เพราะว่าถ้ามันเหลือลูกเดียวเนี่ยผมไม่อยากเก็บไง ได้ให้มันได้ขยายพันธุ์มากนะครับนี่หน่อไม้ นี่ก็เหลือลูกนึง เก็บไว้ขยายพันธุ์ดีกว่า โอ้ย หน่อไม้ไม่เหลือเลยนะทุกคน โอเคครับ หลังจากนี้ไม่มีอะไรก็กลับที่พักดีกว่านะทุกคน กลับไปดูข้าวแล้วนะครับเดี๋ยวไหม้นะครับผม นะครับผมก็วันนี้เนี่ยดวงไม่ดีนะทุกคนนะ ไม่เจออะไรเลยนะครับผม ก็ไม่เป็นไรนะครับผมไม่มีอะไรเราก็ยังมีอาหารสำรองที่เราเตรียมมาไว้นะครับผม ตอนนี้เขาก็เดือดมากแล้วนะทุกคน ก็รอข้าวสุกก็เดี๋ยวต้ม บะหมี่ครับผมกินข้าวกับ ปลากระป๋องนะ ก็คงมีแค่นี้นะครับผมก็น้ำพริกทูน่าหน่อยนะ นะทุกคน เสียดายนะทุกคน ไม่เจออะไรเลยอะไรที่เจอก็ไม่รู้ว่ากินได้หรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจอย่างพวกเห็ดเนี่ย ถ้าผมกินได้นะผมก็ทำกินนะแต่ผมไม่แน่ใจนะครับผมแล้วก็มีเห็ดดอกแดงๆด้วยนะแต่ว่าดอกเล็กมากไม่เหมือนที่เคยเจอดอกใหญ่ๆนะครับผมก็เลยไม่กล้าทำกินเหมือนกัน ก็ไม่เป็นไรครับวันนี้ไม่มีอะไรก็ นอนที่ชูในป่านะครับหนึ่งคืน นะฟังเสียงธรรมชาติกัน อีกแล้วนะครับผมนะ ก็ตอนนี้เดี๋ยวจะไปดูข้าวก่อนนะทุกคน นะครับผมตอนนี้เนี่ย ผมเนี่ยต้องก่อไฟเพิ่มอีกกองนะทุกคนยุงเนี่ยมันหายไปสักพักมันกลับมาอีกแล้วเนี่ย ยุงป่าตรงนี้เยอะมากๆทุกคน ผมจนผมรำคาญแบบกัดแบบผมหงุดหงิดมากแล้ว ผมก็อยากจะออกจากป่าแล้วนะ คือมันน่าหงุดหงิดมากเลยทุกคนมันเยอะมาก ผมไปป่าที่ไหนนะผมไม่เคยเจอยุงเยอะขนาดนี้เลย เฮ้ย ตอนนี้ก็ค่อยยังชั่วขึ้นมานิดนึง ทุกคนเนี่ยยังบินวนอยู่เลย นะ นี่ทุกคนดู ยุง ขนาดมีควันไฟมันยังไม่กลัวนะ มันก็ยังจะมาตอดผมนะ ก็ตอนนี้กับข้าวของเราก็ เสร็จหมดแล้วนะทุกคนก็เหลือบะหมี่น้ำเดือดแล้วก็เหลือแต่ต้องทานอย่างเดียว ตอนนี้เนี่ย นั่งรบยุงก่อน ตัวเนี่ย อืมมันอยู่อย่างเงี้ยไม่งั้นโอ้โหไม่ไหว เนี่ยผมก่อไฟกองผมออกจากกองมันมาใส่กองนี่ ไม่ไหวจริงๆทุกคน ยุงเยอะมาก นะแล้วอันตรายถึงชีวิตด้วยทุกคนยุงเยอะอย่างนี้นะครับเป็นยุงเออมาลาเรียและไข้เลือดออกผมก็ไม่รู้นะ ว่าผมเคยเป็นแล้วทุกคนนะครั้งหนึ่ง ก่อนปีนี้เลยเป็นมาครั้งหนึ่งละ เข้าห้องฉุกเฉินนะทุกคนไข้ขึ้นสามเก้าเลยนะ แล้วก็หมอต้องฉีดยาเข้าเส้นเลือดนะทุกคน เพราะว่าผมปวดหัวแล้วก็ปวดเมื่อยตามร่างกายมาก แล้วก็แทนก็ได้นอนโรงพยาบาลด้วยนะทุกคน แทนมัน ตอนนี้ต้องกลัวมากเลย โอเคครับเดี๋ยวหลังจากนี้รอ บะหมี่สุกก็เดี๋ยวจะทานข้าวแล้วนะครับผม ยุงเยอะมากเลย น่ารำคาญมากๆเลยเนี่ย ผมตอนนี้ก็มืดแล้วนะยุงนี่มันก็ยังไม่กลับบ้านนะทุกคนดูดิ นะมันก็ยังกัดผมอยู่เลย ผมคันมากเลยจริงๆทุกคน ตั้งแต่ไปป่ามา เป็นร้อยๆเป็นพันๆที่นะยุงไม่เยอะเท่าตรงนี้เลยเนี่ยทุกคน ลำบากผมมากเลยเนี่ยเสี่ยงต่อการไม่สบายมากเลยทุกคนเชื้อไข้มาลาเรียไข้เลือดออกนะ มัน นะก็คงต้องนอนละคืนนี้ ไม่มีอะไรไม่ได้ยุงรำคาญผมจะเข้าไปอยู่ในมุ้งไงเรื่องของเรื่องอ่ะ นี่ทุกคนดู หืม ตายมั้ยเนี่ย อือหือ ตัวนี้ไปกินเลือดที่ไหนมาวะเนี่ย โอเคเดี๋ยวผมเข้าไปอยู่ในมุ้งดีกว่า ไม่ไหว สนใจแล้วครับผม ไม่ไหวแล้ว โอเค นะครับผมตอนนี้นี่ผมได้ออกมาจากเปรย์ทุกคนพอเราดึกเนี่ยก็เริ่มไม่มียุงแล้วนะครับผม นะยุงก็ไม่มีแล้วดีใจมาก โหผมนี่รำคาญแบบหงุดหงิดมากๆเลยนะครับผมนะ ยุงเยอะมากจนผมเนี่ย แบบจะกลับบ้านแล้วนะทีแรกแต่ก็ถ้ากลับตอนนี้ก็ไม่ทันมันมืดนะครับผมระหว่างทาง แต่ถ้าถามว่ากลับได้ไหมกลับได้นะ แต่ก็ยังไม่อยากกลับนะทุกคน อยากนอนเงียบๆในป่าสักคืนนะครับผม ก็มาคนเดียวก็แบบเงียบมาก ครั้งที่แล้วก็ไปกับอาจารย์เชนนะทุกคนก็ ไม่ค่อยเงียบเท่าไหร่ ครั้งนี้มาคนเดียวก็น่าจะเงียบ นะ โอเคครับผมเดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยก็ จะไปก่อไฟนะทุกคนให้มันติดก่อนนะคนแล้วก็นั่งเล่นนั่งพักสักหน่อยนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ย อากาศเนี่ยเริ่มเย็นลงแล้วนะครับผม ก็ก่อไฟแล้วก็ไล่สัตว์ด้วยทุกคนเพราะว่า ผมอยู่แถวนี้เนี่ยมันอันตรายนิดนึงนะ